สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มารีวิว มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้วนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ค่ะ ขนาดพกพาสะดวก งาสีฉ่ำมากนะคะ ชมใบมีดข้างในนะคะ ด้ามและฝัก ตอกลายจักรนารายณ์นะคะ เข้มขลังไปด้วยพุทธคุณทั้งสองด้านนะคะ เก่าสมบูรณ์นะคะ มีดหลวงพ่อเดิมตอกลายจักรนารายณ์ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้วนะคะ ขนาดพกพาสะดวกค่ะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาที่ 092 6629 665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เข้มขลังไปด้วยพุทธคุณทั้งสองด้านนะคะ ตอกลายจักรนารายณ์ กันแน่นนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ 0926629665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เก่าสมบูรณ์ขนาดพกพาสะดวกค่ะ เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณทั้งสองด้านนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพตอกลายจักรนารายณ์ พบเจอได้ยาก สวยเก่าเดิมๆ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ